สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาทักทายพี่น้องห้องพี่น้องเฮารอบบ่ายครับวันนี้นำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนคือเก่าประเด็นแรกที่ผมสีนำมาฝากพี่น้องคือหลาน้อยครับผมพี่น้องจากสังเกตหลาน้อย ผมสังเกตมาหลายอย่าง รวบรวมข้อมูลแล้วมาบอกพี่น้องให้ฟังครับ ตั้งแต่หลาน้อยเล่น เอ็ม วี ก็ดี การร้องเพลงก็ดี แม้กระทั่งเมื่อคืนครับผมหลาน้อย รับบทใหม่เล่นบทใหม่ที่ช่องกลุ่มปิดครับผมพี่น้อง ผมก็เลยสังเกตว่าหลาน้อยนี่คือสุดยอดของความเป็นมืออาชีพนะขนาดหลาน้อยบ่ได้ไปเรียนไปฝึกอยู่ไสเลยเด้ผมสังเกตเบิ่งขอให้บอกหลาน้อยสามารถทำได้เลย คือเขาเรียกอะไรนะ พรสวรรค์ล้วนๆนะ คือพรสวรรค์ได้ไงทำไมถึงใช้คำว่าพรพรสวรรค์เฮ็ดได้เลยไหมครับบ่ต้องไปเรียนไง ถ้าไปเรียนคือพรแสวงไง แสวงหาความรู้ แต่นี่คือขอให้บอกว่าให้เฮ็ดหยังหลาน้อยเฮ็ดได้เลย ผมสังเกตหลายๆ เอ็ม วี ตั้งแต่หลาน้อยเริ่มถ่าย เอ็ม วี มาป้าดเด็กเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เด็กที่สามารถเล่นได้ สังเกตเลย เอ็ม วี แต่ละ เอ็ม วี หลาน้อยเล่นได้ถึงอีหลีเด้เล่นแบบได้เนียนกริบเลยเนี่ยของจริงอีหลีครับผม สิ่งที่ผมสังเกตมาหลายอย่างคือหลาน้อยเป็นคนที่เก่งมากๆ ไม่ได้อวย แต่พูดความจริงให้ฟังเสมอ ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดแต่ความจริง และพิสูจน์ทราบได้ครับพี่น้อง สิ่งที่ผมสิเว่าต่อมาคืออย่างครับพี่น้อง พี่น้องเคยสังเกตบ่หลาย ๆ อย่างหลาน้อยฮ้องเพลง ผมเห็นหลาน้อยฮ้องเพลงแต่ละครั้งร้องหลายแบบหลายศาสตร์หลายศิลป์ครับพี่น้อง ผมก็เลยมานั่งสังเกตว่าป๊าดหลาน้อยสิเอาทุกศาสตร์เลยตัวนี่ นี่ไง คนที่บอกว่าหลาน้อยยังบ่เก่ง วันที่คุณพูดวันนั้นหลาน้อย ผมเชื่อเลยว่าหลาน้อย เก็บรายละเอียดเก็บข้อมูลมาปฏิบัติ คนที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์คุณคนคนที่จะเป็นราชินี ต้องเก่งทุกอย่าง เพื่อไม่ให้มีข้อตำหนิ แม่นบ่ครับพี่น้องบ่ให้เป็นเปียวที่สามารถมาหาเรื่องได้ทำทุกอย่างให้สำเร็จโดยที่บ่ให้คนที่มาแซะได้ นี่คือตัวตนของหลาน้อย หลาน้อยสังเกตดีๆเด้อหลาน้อยเล่นทุกศาสตร์ร้องทุกศาสตร์ เจ้าสิเอาสายใดว่ามาเลย หลาน้อยจัดให้ ผมสังเกตว่าป้าดหลาน้อยฮัดฮ้องเพลง อินดี้ก็ดีหลาย ๆ อย่างหมอลำหลาน้อยสิศึกษา นี่ไงเขาบอกว่าคนที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์เขาไม่หยุดพัฒนา ผมนั่งสังเกตป้าดหลาน้อย การแสดงไม่ธรรมดานะ ผมสังเกตเบิ่งนะ หลายๆท่านกว่าจะแสดงได้สิ่งดีๆ ออกมาผลงานออกมาดีต้องไปฝึกไปเรียน แต่หลาน้อยเดินเข้าไป นอนอยู่บ้านเอาไงนอนอยู่ที่พัก เสร็จแล้ววันนี้ถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม ตื่นเช้ามาแต่งตัวไปสถานที่บอกให้เฮ็ดหยังเฮ็ดได้เลยครับ ไม่มีการฝึก ป๊าดผมก็เลยมาคิดว่าหลาน้อยนี่บ่ธรรมดาอีหลีของจริงนี่พรสวรรค์ล้วนๆเลยนะ ร้องเพลงพี่น้องสังเกตเบิ่งโลดลาแสดงแต่ละมือ จะเอาแนวไหนว่ามาเลย ดีบ่ดีนี่คืนเดียว เอาทุกแนวยังได้เลย ผมสังเกตเบิ่งแล้ว ขอให้อนุญาตเถอะ คันว่าให้ลงเนี่ยก็คือสิฮ้องสุดละยี่สิบเพลงหมดละ แล้วการร้องเพลงของหลาน้อย ผมสังเกตหลายๆ ศิลปินหลายๆท่านร้อง เพลงหนึ่งเพลงสองโอเค เพลงสามเพลงสี่เริ่มบ่นิ่งแล้ว ศิลปินที่การร้องเพลงหลายๆเพลงแล้วนิ่งนี่ว่าธรรมดาเนี่ยมีไม่กี่คนในประเทศไทยนะ ที่สามารถทำประมาณนี้ได้ คนที่ร้องเพลงเสียงไม่ตกนี่ มีไม่กี่คนในประเทศไทยที่ผมสังเกตเบิ่งนะ นอกจากศิลปินมืออาชีพสมัยก่อนนี่หลี หลายๆท่านที่ทำได้มีไม่กี่คนศิลปินเดี่ยวนี่มีไม่กี่คนในประเทศไทยที่ร้องเพลงแบบได้เยอะ ส่วนมากก็เพลงสองเพลงสามเพลงก็เต็มที่แล้ว ถ้าเกินนั้นก็เริ่มแล้ว เริ่มบ่ไหวเสียงก็เริ่มบ่ไหว นี่คือหลาน้อยเป็นคนที่ พิเศษ แบบ สุดๆเลยนะ ผมบอกเลยว่าบ่ธรรมดา ในเรื่องการแสดงการร้องการรำต่อไปพี่น้องเอาสังเกตเลย ไผว่าหลาน้อยยังบ่เก่งถ้าเบิ่งโลดลำเพลินบ่ถ้าเบิ่งโลด นี่ไงหลาน้อยนี่บ่ธรรมดาศึกษาข้อมูล ขอให้หลานได้ศึกษาแบบจริงจังเอาบ่เกินสองมื้อสามมื้อนี่ เห็นผล มาเซ็กซ่าบ่เกินสองเที่ยเห็นห้องทันทีนี่คือหลาน้อยไม่ธรรมดาซูเปอร์สตาร์ที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นเด็กที่น้ำไม่เคยเต็มแก้ว ไม่เต็มได้ไง มีคนมาเจาะรูเล็กเสมออยู่ข้างล่าง คนนั้นก็คือใครคือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแม่หน่อยหรือคนรอบข้าง คนที่เจาะรูเล็กๆ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้หลาน้อยน้ำเต็มแก้วจากคนที่เจาะรูก็คือคนที่คอยติคอยเตือนคอยบอก แนะนำการพัฒนาหลาน้อย ห้ามหลุด ห้ามเหลือง นี่ไง คนรอบข้างทุกอย่างดีหมด นี่แหละไม่ธรรมดา ผมล่อเบิงเลย ผมเว้าแล้วประมาณหลาน้อยประมาณอายุเศร้าปีนี่ เห็นผลผมบอกเลยว่าศาสตร์ทุกศาสตร์หลาน้อยพร้อมที่จะ บวกอย่างเดียวครับ ของจริงนี่ พร้อมเจอนะภาษาวัยรุ่นเขาเอิ้นพร้อมบวกนะ พร้อมเจอทุกศาสตร์ ขอให้มีเวลา มีเวลาหลาน้อยจวดอย่างเดียว เห็นว่าสังเกตหลายๆคลิปหลายๆท่านที่เห็นหลาน้อยลงมาจากรถลงจากรถยังท่องเพลงเนาะ เขาถ่ายคลิปไผสิถ่ายถ่ายไปหลาน้อยท่องบทอย่างเดียวท่องเพลง นี่คือไม่ธรรมดาไม่หยุดพัฒนา ถ้าเพลงไหนไม่สำเร็จลาบ่ยอม เป็นเด็กที่บ่ยอมอีหยังง่ายๆ ผมบอกเลยขอให้เข้าร่องเสียง หลาน้อยสุดยอดอย่างเดียวจวด แล้วผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว เพลงเก่าๆหลาน้อยสิเลือกมา แล้วมาขออนุญาตพอขออนุญาตได้หลาน้อยก็ไปฮ้อง สังเกตโลด โอ้ยบ่ธรรมดาแต่ละเพลงพร้อมที่จะกลับมา แล้วเอาเพลงแต่ละเพลงมาฮ้องนี่ซ้ำเพลงเจ้าของเนี่ยเสียงการออกเสียงการจังหวะ คือเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นเพลงเจ้าของหุ่นแล้ว บางเพลงนี้ไม่จำเป็นต้องไปเหมือนเลยนะ เอามาเขาลองเสียงเจ้าของจวดอย่างเดียว หลาน้อยเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ของจริงอีหลีพี่น้อง ดังบ่ดังคิดเอาล่ะครับพี่น้องทุกครั้งที่การเล่น การออกหน้าเวทีสุดยอด แม้กระทั่ง เอาผมเอาต่อเลย ในเมื่อได้พูดถึงขนาดนี้แล้ว โรงงานโรงงานหนึ่งอันนี้ไม่ขออนุญาตพูดออกเสียง แต่พี่น้องหลายท่านก็เห็นอยู่แล้ว อยู่โรงงานอยู่บริษัทล่ะไป แค่เพิ่นเปิดเพลงหลาน้อย ฟังดีๆแค่เปิดเพลงหลาน้อยให้พนักงานนั่งกินข้าวแล้วเราก็ไปทายพนักงานนั่งกินข้าวซื่อคนเบิ่งเป็นหมื่นเอาของจริงบ่ครับพี่น้อง ดังบ่ดังคิดเอา ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แค่เปิดเพลงหลาน้อย แล้วทายพนักงานนั่งกินข้าวอยู่อยู่อยู่โรงงานเพิ่นเนาะสุดยอดบ่คนเบิ่งเป็นหมื่นเอาของจริงดังบ่ดังคิดเอา แม้กระทั่งหลายๆคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเนาะสัตว์เลี้ยงก็ดังคิดดูติล่ะ แม้กระทั่งคนอยู่หลังบ้านยังดัง คนที่อยู่รอบข้าง ขอให้เอาหัวใจหัวใจคุณนะเข้าหาหลาน้อย จริงใจกับหลาน้อย รักหลาน้อย ด้วยความเมตตา ขอหัวใจคุณบริสุทธิ์เข้าหาหลาน้อย คุณจะประสบความสำเร็จโดยไม่รู้ตัวเลยแม่นบ่ครับพี่น้องนี่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเห็นกับตัวนะตอนเนี้ยบารมีหลาน้อย ถามว่าบารมีหลาน้อยไหมบารมีหลาน้อย ผมว่าได้อ้อมเลย ถ้าบารมีหลาน้อย ผมก็บอกเป็นคนตรงอยู่แล้วสำเร็จได้เพราะบารมีหลาน้อย พูดแบบไม่ต้องอาย ความจริงก็คือความจริงแม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนคนร้อยเอ็ดฮู้อยู่แล้วว่า ผมเป็นคนมักเว้าตรง ประสบความสำเร็จได้เพราะหลาน้อยบ่ต้องอ้อมค้อมเลย จริงใจตรงๆ ไม่ต้องอ้อมบ่ต้องบอกว่า เออก็มีของเจ้าของเนี่ยบ่มีบ่มีเสแสร้งผมบอกคนไหนก็คือคนนั้น ถูกต้องคือถูกต้องผิดคือผิดแค่นั้นแหละสไตล์ผมแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่ไงผมถึงบอกว่า ขอให้คุณกลับมารักเปลี่ยนความคิดจากแซะหลาน้อย เปลี่ยนมารักหรือสนับสนุนนี่คุณจะประสบความสำเร็จโดยไม่รู้ตัวหลาย ๆ ท่านเจอมาแล้ว เจอกับตัวบ่เป็นตาใดก็ได้บ่เป็นบ่เป็นตาประสบความสำเร็จกับประสบความสำเร็จแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด นี่แหละสุดยอดธิดาเขา ของจริง ไม่ต้องอ้อมค้อมเอาตรงๆ ปังๆเลย หลาน้อยเป็นคนไม่ธรรมดาของจริงหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด confirm สุดท้ายท้ายสุดละครับพี่น้องขอให้พี่น้องเขามารับชม ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยรวยทุกท่านนะครับสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่า สวัสดีสวีดัสครับผม